โดโดโดเลโดโด วอร์มเสียงเลยวอร์มเสียง
คิวแดกเหรอ เสียตะคิวแดกเหรอ จะรวดหรอ
มอง เธอสาวเธอสวยฉันจึงได้มอง
พี่เด
หากเธอไม่สวย
ตอนแรกเกลียดพี่ใหม่อะตอนนี้เริ่มเกลียดเสีย
มี
อะไรจะบอกไหมครับมีอะไรจะบอกคนร้องไหม
ตายเพราะใจเต้น
เอาไป3คำครับ คุณกล้ามาก
กดไลค์เลยครับ
มองเธอ เธอสวยน่ารักฉันจึงได้ ให้สีดาก็ยังจะสองต่อให้ใส่สีที่โลกยกย่อง สองสองฉันว่าอีกนานต้องมองเธอ เธอไม่สวยฉันจะไม่มองหากเธอไม่แจ่มฉันจะไม่จ้องฉันจะไม่มองให้หัวใจเต้น สวยแจ่มดังจันเพ็ญฉันแทบช็อกตายเพราะใจเต้นหากใครได้เห็นฉันคงไม่ มองเธอ
ต่อเลยครับที พี่ชมเลยครับ พี่ไป11 12 13ก็พี่ครับ
14 15 16 17 18
19
21
ไงล่ะ
3 24 25 26 27
28 29 30 3 3 4 3 5 3 6 3 7 3 8
3 4 3 4 4 2 4 3 4 4
พี่ชนครับ พี่น้อย
4 4พี่
เฮ้ย 4 6ครับพี่ เอาสี่ไปแล้วสอง
5 6 5 7
5 7ครับโอเคครับ
โอเคครับ ลุกแล้วอยู่กับโต๊ะนะครับโอเคนะครับ ลุกแล้วก็อยู่กับโต๊ะ ลุกแล้วก็อยู่กับที่นะครับ ให้พี่กรดำเนินงานต่อนะครับ
แค่นี้พี่หนุ่ย
ได้เลยนะครับ
เดี๋ยวเรา ใส่พวงมาลัยพวงมาลัยพวงมาลัย หน้ารถนะ ไอ้พวงมาลัยขับรถ
แดนซ์เลยมันกระจาย
เสียงครับ
โอ้ โห ไม่ใช่ร้องเพลงพี่แต่เราไม่รู้ ถ้าเราให้ทำเพลงนะคะแล้วก็สุดท้ายในเรื่องของจังหวะ เอาให้ร้องเพลงนะคะไอ้ข้อไม่ตัดตกเลยกรรมการเราโหดมาก
มันไม่ใช่รักในนิยาย คอยเตือนตัวเองเข้าไว้ รับความจริง ถ้ามันต้องสิ้นสุดทุกสิ่ง แค่อยากให้รู้ที่จริงรักเธ มากแค่ไหนเพราะฉันมันไม่ใช่เจ้าชาย แค่สุขที่พอหล่อเลี้ยงใจเธอไปวันวัน เจอคนในฝันเมื่อไหร่ ไม่ต้องทนแล้วไปจะไปไม่ไหว
โอ้โห มึง มาตอนนี้มาจบ
หน้าแม่งง่วงเลย
เราอยากดูไพโรจน์เต้นไหม ใครอยากส่งเสียงเร็ว เอาเมียงู เต้นเป็นไหม ฮะ เป็นไหม ขอคู่เต้นคู่หนึ่ง อยากได้ใคร
บุญวัฒน์
กี้ ตักกี้ครับตักกี้ ไม่ต้องเขินไอ้ห่าคนเยอะแยะ บาทเดียวบาทเดียวโอเคไหม บาทเดียวดูเพลิน โอเคไหมบาทเดียวดูเพลินแล้วจะมองแล้วจะมองทำไม ที่อยู่หน้าเลย เอาสามสี่ข้างในร้องด้วยนะครับบาทเดียวครับ
ตะกี้อยู่เสียงมันลงโทษได้ไง
โอเคเอาสามสี่ ลูกเพลินอะไรไม่เกินเมียงู ลูกได้ทำได้ ทำได้เอาไหม อย่าลูกอย่าลูกอย่าลูกเอาบาทเดียวลูกเพลินอะไรไม่เกินเมียงูบาทเดียวลูกเพลินอะไรไม่เกินเมียงู ลูกได้ทำได้ลูกได้ทำได้ที่อย่าเอาไว้อย่าลูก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 โอเค รอด้วย
ไม่ได้ขอรางวัลนะคะแต่ขอ 3,000 ค่ะพี่
ถ้าท่านดูว่าเสียงร้องเจ๋งเอาใจกรรมการหรือเปล่า
ขอบคุณครับลูกโป่งใช้ได้แต่ปรับเป็นกลิ่นหน่อยกลิ่นหน่อย
วันที่ผ่านมาไรจุดหมาย ฉันเรียนรู้เพื่ออยู่เพียงตัวและจิตใจ เป็นเพียงแค่ที่มีอยู่กับ มีชีวิตพันผ่านคืนวันเป็นดวงดาว ตัวเป็นของเราใจของใคร มีชีวิต คืนวันเป็นดวงดาว ที่ตัวกับใจไม่ตรงกันพร้อมกัน นั่นคือไหน ได้แต่ตัว คืนและวันอันน่า กลัวตัวแท้ใจ ท่ามกลางแสงสี สีวิไล ผ่านลมไปไปยามเย็น คืนไหน ได้เพ้อฝัน